ใคร
และเขาเป็นใครล่ะครับ
เขาเป็นเพื่อนผมเอง
เพื่อนคุณเหรอครับ
เขามาจากต่างประเทศครับ
เนี่ยนะจากต่างประเทศ
ครับเขามาจากต่างประเทศ
คุณคุณมั่นใจนะครับว่าเขามาจากต่างประเทศ
จริงๆครับคุณมีอะไรจะถามเขาไหมล่ะ
ทำไมเมื่อกี้เขาพูดชัดจังเลยล่ะครับ
เขาพูดได้นิดหน่อย
อ๋อ
ตอนนี้พาเพื่อนมาไม่บอกไม่กล่าวกันเลย
อ่าเพื่อนผมครับ
งั้นถามเลยเขามาจากประเทศอะไรครับ
เขามาจาก อ่าเขามาจากประเทศอะไร
เอ่อ where you come from
ปารีส
เขามาจากปารีส
เมื่อกี้ว่าอะไรนะครับ
ปารีส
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 ครับ
ผมจำได้ว่าปารีสนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องน้ำหอมไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับขึ้นชื่อเรื่องน้ำหอมในปารีส
เออแล้วนี่ยังไง
แล้วคุณเอากองขยะมาทำไมครับเนี่ย
ว่าเขาไม่กองขยะ
มันเป็นการแต่งตัวของเขาครับ
โอ้โห ทำไมครับ
คิวหรือสะพานในเช้าเนี่ย
เอ๊ะ
ใครขี่รถชนศาลพระภูมิครับขอถามหน่อย
ทำไมล่ะครับ
เจ้าที่กระเด็นออกมาเนี่ย
ก็คุณบอกเขาเป็นเพื่อนคุณไม่ใช่เหรอครับ
เป็นสไตล์
อ๋อเป็นสไตล์
ไอ้คุณมีอะไรถามเขาหน่อยไหม
ไอ เขาเขามาเมืองไทยเนี่ยเขามาโดยอะไรครับ
เอ่อ where you come from เมืองไทยรถตุ๊กตุ๊กอเรือหางยาว
อีแตน
อะไรนะฮะ
มารถอีแตน
มารถอีแตนเหรอครับ ปารีสเนี่ยนะมาอีแตน
คุณมีอะไรถามเขาหน่อยไหม
อ่า เขามาเมืองไทยเนี่ยเขาเวลาเขาจะไปนอนเขานอนที่ไหนครับ
เอ่อ where you
อ๋อ
รีสอร์ทหรือโรงแรม
รีสอร์ทหรือโรงแรม
อ่า where you sleep
วัด
ถามเข้าไปที
you sleep
วัด
ถามมาจาก
นอนไหนอ่ะ
ฉันนอนวัด
จากปารีสมานอนวัด
ไปนอนทำไมวะ
ครับว่าไงฮะ
สวยไหม
โอ้สวยสุดๆเลยครับ
โอ้โห
อยากจีบไหม
นี่ใช้ตาดูหรือเปล่าครับเนี่ย
มาข้างๆเลยดีนะครับ
แต่ลองเข้ามาจีบสิ
สบายมากเลยเรื่องจีบผู้หญิงเนี่ยโหถนัดจัดเลยฮะ
จีบเลย
มองแค่ครั้งแรกนี่ก็เบอร์แล้วครับ
เบอร์อะไร
เบอร์ว่ารักแหบครับ คงไม่เข้าใจใช่ไหมเบอร์ว่ารักแหบ
อ่ายังไง
เบอร์ว่ารักแหบก็แบบว่ารักเธอไงครับ
เอ้ ย จีบไหมจีบไหม
คุณครับ
ครับ
คุณ เอ่อระหว่างเอ้ยไม่ใช่ คุณ จะถามเขาไงจะจีบเขา
เออถามให้มันตรงๆหน่อย
เออครับขอโทษถ้ามีคนมาตัดผมนะคุณจะให้ตัดไหมครับ
ไม่ให้ตัด
นั่นไงแสดงว่าคุณน่ารักผม
เอ้ย
ถามต่อเลยนะถามต่อเลยนะ
ถามต่อเลย
ระหว่างคนหล่อกับคนน่ารักอะนะคุณจะเลือกใคร
คนล้อ
อะไรนะฮะ
คนล้อ
น่ะคุณนะคิดถูกแล้วครับที่คุณน่ะเลือกผม จีบต่อนะจีบต่อ
จีบต่อเลย
คุณครับวันนี้ได้เอาบัตรประชาชนมาไหมครับ
ไม่ได้เอามา
โอ้น่าเสียดาย
ทำไมล่ะ
จะดูสักหน่อยว่าในบัตรประชาชนใช่นางสาวหรือนางฟ้า ช่วยช่วยขยับไปอีกนิดครับอีกนิดนึงฮะอีกนิดโอเคครับพอดีแล้วครับ
ทำไม
ก็เดี๋ยวเขาจะตกหลุมรักผมไงครับ
เอาแล้ว
คุณตีผมทำไมครับ
เอา จีบอย่างนี้มันน้ำเน่า
มันน้ำเน่าเกินไป
จีบเป็นเสียงเพลงได้ไหม
เป็นเสียงเพลงได้ดีครับ
จีบมันเป็นเพลงเลย
จีบเป็นเสียงเพลงการที่จะร้องเพลงนั้นต้องมีฉายาก่อนครับ
มีฉายาด้วย
ฉายาของผมนี่มีฮะ
ว่าไง
เมคาฟ้าแวบ
ฝนจะตกแล้วนะ
ๆผมก็ตั้งฉายาให้เขาเลยเหมือนกันครับเมื่อกี้นี่เลย
ตั้งฉายาว่าอะไร
แพตตี้ศรีธัญญา
อ่ะร้องเลย
ร้องเลยนะฮะ
ร้องเลย
กินอะไรเราเธอถึงได้งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
กินอะไรเราเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
กินอะไรเราเธอถึงได้ดีแสนดี
กินขี้เข้าไป
โอ้ย
เขากินขี้เหรอครับ
ไม่เอาแล้วผู้หญิงที่ไหนกินขี้
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
สงสัยครับผม
ผมอยากจะฟังเพลงของสอนเพชร
สอนเพชรสอนสุพรรณ
ใช่ใครพอ ร้องได้ไหม
คุณเอ้ยคุณยกมือทำไมครับ
เราจะจะยกไปงั้นแหละ
อ้าว
เอา
ใครร้องเพลงของสอนเพชรได้บ้าง
โอ้ ผมเนี่ยครับ
ร้องสอนเพชรได้
โอ้สบู่ครับ
สบาย
อ๋อฮะ
อุ้มลูกตามเมียได้ไหม
อุ้มลูกตามเมีย
ร้องได้ไหม
ได้ครับ
ร้องสิ
ผมเคยไปอยู่กับอาจารย์สอนเพชรสอนสุพรรณมา
เออเคยไปอยู่มา
ท่านให้ฉายาผมมาอีกแล้ว
ฉายาว่า
ท่านสอนเพชรสอนสุพรรณผมนี่ก็สอนยากสอนเย็นนะครับ อุ้มลูกตามเมียใช่ไหม
อุ้มลูกตามเมียร้องเลย
อุ้มอุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยาก
อุ้มลูกตามเมียอุ้มลูกน้อยคอยตาม
อุ้มลูก อ๋อผมขอโทษครับขออีกรอบหนึ่ง
ทำอะไร
วอร์มเสียงครับสอนเพชรนี่ต้องร้องสูง โอ้ลูกน้อยกลอยตาม เติมทางหาแก้วตาของพี่เดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บ
อะไรโอ้โหเรื่องมากจริง
เห็นเพื่อนคุณเต้นแล้วผมนึกขึ้นได้ครับ
ๆยังไง
การจะร้องเพลงให้ได้อรรถรสให้มีสีสันนี่ต้องมีรีวิวครับ
มันต้องมีรีวิว
ใช่รีวิวประกอบเพลง
แล้วต้องการอะไรบ้าง
นักแสดงสิครับ
นักแสดงมีใครบ้าง
พ่อแม่และลูกครับ
ต้องการหาใครก่อน
ต้องการหาแม่ครับ
แม่ต้องการผู้หญิง
ใช่แล้วครับ
เอาน้องคนนั้นไหมน่ะ
คนไหนแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปยุ่งกับเขา
เอาแค่เราก็พอเรา
แต่บนเวทีนี่แหละ
เอาแค่พวกเรา
ก็พอแล้วครับครับแม่ครับแม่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 
แหม
อยากเป็นแม่แล้วแม่ต้องทำอะไรบ้าง
แม่ก็ยืนเฉยๆนี่ครับ
อ๋อยืนเฉยๆแล้วก็ใครอีก
เชิญด้านนี้ครับแม่ ต่อมาผมต้องการลูกครับ
ลูกต้องการแบบไหน
อ้วนๆจำมั่มน่ารักน่าชัง
โอ้แถวนี้ไม่มีแล้วล่ะ
แม่ พอสูงฉันลูก คุณนั่นแหละครับอ้วนที่สุดแล้วในในเวทีนี้
ให้ผม
ครับคุณเป็นลูก
เป็นลูกต้องทำไงบ้าง
ถอดหมวกก่อนครับ
ถอดหมวก
ครับ
อ่า หน้าตาดูเด็กขึ้นเลย
ต้องเป็นเด็กต้องร้องไห้เรียกพ่อเรียกแม่
ร้องไห้เรียกพ่อ
ครับร้องสิครับ
เอา เออ เออ
กระทืบเท้าด้วยกระทืบเท้ากระทืบเท้า กระทืบกระทืบกระทืบครับ
เออ เออพอแล้วเดี๋ยวเวทีเขาพัง
เนี่ย เหมือนเมื่อกี้คุณร้องไง
ร้องหาพ่อ
พ่อคุณตายเหรอครับ
แม่
การที่จะเป็นเด็กนั้นได้ต้องน่ารักน่าชังวันนี้ฮะผมมีวิธีที่ทำให้เป็นเด็ก
ทำไงครับ
ทำไง
แป้งสิครับ
เราต้องทา
ต้องทาครับ
ทาแป้ง
ผมจะนับหนึ่งสองสามแล้วผมจะทา โอเคไหมครับ หนึ่ง
เออ
ร้องไห้หาพ่อเหรอครับ
แป้งเขาตา
โอเคเหมือนแล้วเหมือนลูกแล้ว
สบายใจ
คุณเป็นพ่อ คุณเป็นพ่อ
เป็นพ่อเหรอครับ
ใช่ครับเพลงนี้ไม่ยากอุ้มลูกตามเมียพ่ออุ้มลูก ไม่ต้องตกใจครับเพลงนี้อุ้มลูกตามเมียพ่ออุ้มลูก
คุณใช้สมองส่วนไหนคิดนะครับ
อ่า ร้องเลยร้อง
อุ้มลูกน้อยลอยตาม สืบทางหาแก้วตาของพี่กลับจากงานเฮ้ย ร้องอะไรนักหนาเรา ไม่ต้องร้องแล้วอุ้มเลย อุ้มเขาเลย อุ้มลูกน้อยลอยตาม สืบทางหา แก้วตาของพี่
ประธานอภัยนะครับ
ครับทำไมล่ะครับ
ผมว่าคุณทำผิดแล้วครับ
ผิดยังไงครับก็พ่ออุ้มลูก
ให้ร่างบอกบางไปอุ้มร่างอย่างนั้นไปไหวไหมครับ
แล้วคุณต้องการอะไรนะครับ
สลับตำแหน่งครับ
คุณจะเปลี่ยนตัวนักแสดง คุณเป็นพ่อได้ไหม
ให้ผมเป็นพ่อ
ครับ
อ่าได้พ่อต้องทำไงบ้าง
อุ้มลูกสิครับ
อุ้มแม่บ้างได้ไหม
ก็เพลงอุ้มลูกตามเนี่ยคุณก็ต้องอุ้มลูกสิครับ
อุ้มลูกได้ได้ได้
ครับ อุ้มลูกน้อยลอยตาม สืบทางหา ของพี่ งาน บ้าน นี้ทิ้งลูกนี้ไป ไกล โอ้พวงดวงมณี
เออ เฮ้ย
แอบ
เฮ้ย
อะไรล่ะครับ
เขานอนอย่างเงี้ย
โอ้ผมว่าผมอุ้มไปกับพ่อไม่ไหวแล้วครับ
คุณเป็นอะไร คุณเป็นอะไรของคุณอีกล่ะครับ
จุกครับ
เอ่อคุณจุกใช่ไหมครับต้องการยาลงสักหน่อยไหมครับ
ครับ โอ้โหเดี๋ยว ผมประทานอภัยนะครับ
ทำไมอีกล่ะครับ
ไม่ใช้คนเดียวที่ใช้ทั้งหมู่บ้านครับเนี่ย
มันใช้ได้ทั้งปีเลยนะครับ
ครับผม
ก็
ครับ
เราเล็กๆน้อยๆจากโรงเรียนท่าตะโกวิทยาคม
ครับผม
คำวาจาใดไม่สุภาพขอกราบประทานอภัยเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่นิสัยนะครับ
แต่ว่ามันคือสันดานครับ
ขอขอบคุณไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ